อยู่บ่อยากกินหลัง้ใหญ่เขาิมันมั่นบเียนเหี่ยโตมันนี่นี่ลมล้วมโตมันจะดึงบ่อนะจับหางมากระไรบ่ลมโตมันนะฟองมันบรทันลมนะจับได้ด้วยเออจั่หัวปั๊บรถปั๊บมักซิบรถเนยนี่เห็นดีดีด้วยนา่อย่เวย โอ้หยๆๆเฮ้ยโอ้พี่น้องเอาเลยโอ้เดี๋ยวนี้ต่ว่าโอ้ใหญ่ไปซ่องเนมาแล้วอ้ตึกมัถอยโอ้โพ่นแขวคับเยซตเปียกเอานี่จับจับจับหัวมือเดยวจับมือนะเห้อน ผลงานที่คนาดเลยพี่น้องโอ้ยมาเนี่ยกระมานนาดพี่น้องเลย